First blood.
ไม่น่าล้มเลย ปะโถ รอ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 ครับรอ ได้ยินเสียงตัวเกม <laughs> เบาๆมาก ข้างหน้า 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 ช่วยเพื่อนก่อนดิ ช่วยเพื่อนก่อนดิ ข้างหน้า ข้างหน้า เพื่อน ทางขวา ทางขวา เออ ด้านหน้า เอ้า โดนล้มแล้วเพื่อน โอ้โห ไปยิงอะไรที่ขาเขาน่ะ โง่ เดี๋ยวรอบนี้ต้องชนะให้ดูนะครับ ผมมันเทพ เทพอะไร เทพยอน ไม่ใช่ คนละเกม อ๋อ นี่คือจะเป็นตัวละคร เอ้ย ไม่ใช่ ชุดใหม่หรือเปล่า ใช่ครับ อัปเดตรอบนี้ได้นี่มานะครับ โอเค ไป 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 เฮ้ย เจอแล้ว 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 ตูเจอแล้ว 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 ทำไมไม่เอาสไนมาวะ ตอนนี้สนุกนะเนี่ย เอาสไนมายิงเนี่ย เฮ้ย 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 ยิง โอ้ย โอ้ย เพื่อน help me เร็ว help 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 what ก็ยิงมันดี ไม่ทนไม่ไหวละ ความเทพของพี่มันพุ่งละลายแล้วน้อง มันกำลังออกมาจากตัวละ ออกมาละ มันออกมาละ ความเทพของผมกำลังมาละ เข้าตัวละ ตอนนี้มันสิงทนิงแดงเลย สิงจริงทนิงแดง โอ้ ที่จริงเกมเขาเนี่ย ตรงนั้นที่มันจะเป็นนะเห็นไหมไม้มันจะลอยนะครับ มันเกิดบั๊กนิดหน่อย เอ้า ลืมเอาสไนมา โอ้โห เอามันมืด ทำไมมันมืด อ๋อ อ๋อ ทำไมมืดอ่ะ อ๋อ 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 เกมมันมืดเหรอ ทำไมรูปภาพดูมันมืดอ่ะ เฮ้ย มันลุมอ่ะ มันลุมอ่ะ กูแตกกันทั้งทีมแน่ ความเทพของข้าพเจ้าหายไปไส ขอถามเนี่ย โอ้โหมันเอาสไนอะไรมาตอนนี้เนี่ยเอาจริงกว่าถาม เอาไปเอาปืนยิง โอ้ตาย มาเอาสไนใช่ป่ะ ก็เอาได้นี่สไน เอานี่ดีกว่า โบโดสโดซี โอ้โห กูนี่เหมือนตัวป่วนเลย มาละแรงมาละ เล็งที่หน้าต่างนี่พอครับ ยิงไว้ไง เข้า300ลิงที่ไข่เต็มๆนะครับ เตสเป็นไงเตสเลยเตสเดทไปดี โง่ ไหนวะ เอาเพื่อนโดนล้ม ล้มไหนโดนยิงมาจากที่ไหน เฮ้ย ขอแล้วกันนะเพื่อน ของชอบ <laughs> ขอแล้วกันนะเพื่อนของชอบ ของโปรดประโยชน์เยอะเพื่อนอร่อย ไปแล้วนะเพื่อนบ๊ายบาย ไหนวะเฮ้ยหรือมันแอบอยู่ด้านหลังวะ โอ้พี่น่ะเทพเกินไปแล้วน้อง โอเคไป ไปซุ่มที่บ้านหลังไหนดีวะบ้านหลังไหนดีไหม แต่เราต้องเอาระเบิดหย่อนเข้าไปในบ้านแล้วกันนะ ตึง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  เห็นแล้วเห็นไหมน่าเห็นไหมน่าเราเล่นไม่เห็นเลย เอาเพื่อนล้มเอา อ้าวศพแรกผ่านไป ศพสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกก็ค่อยๆผ่านไปเดี๋ยว ปิดเพลงเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเหลือแบบสมานีหิวสมานีหิวสมานีหิว สมานีหิวสมานีหิวอ้าวหมดเลยลูกกระสุน เฮ้ยเฮลสมานีหิว ไม่กลัวว่ะกูกลัวว่ะ ตุกกลัวมากว่า มันไม่อยู่แล้วมัน มันจมหมอบเราตาย เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ตายดิแบบนี้โอ้ อืมหืม โอ้โห ใครอยากเล่นก็เข้ามานะ ชื่อผมอยู่นี่แหละ